คุณจุรารัตน์นะครับ รบกวนค่ะ ผนังห้องครัวที่ต้องแขวนตู้และหน้าบานเยอะหน่อยใช้อิฐมวลเบาดีไหมคะ ใช้อิฐมวลเบาดีนะครับ อิฐมวลเบาแล้วก็ใส่ทับหลังตรงกลางด้วยนะครับ แล้วก็ตอนที่มีเสานะครับ เชื่อมหนวดกุ้งเข้าไปด้วยนะครับ อิฐมวลเบาก็จะประมาณนี้นะครับ กำแพงทับหลังนะครับ ต้องเข้าใจเรื่องการทำทับหลังแล้วก็กำแพงด้วยนะครับ ขอบคุณเว็บไซต์นี้ด้วยแล้วกันเนาะบล็อกโอเคตัวนี้เรียกว่ากำแพงอิฐมวลเบานะครับ ตัวทับหลังก็คือตัวนี้นี่นะครับ ตัวนี้นะครับมันเป็นทับหลังคสลนะครับ ก็คือคอนกรีตสำเร็จเนี่ยมันต้องมีคาดแบบนี้นะระยะทุกๆ 3 เมตรนะครับ เราก็จะใส่เสาเอ็นนะครับเนี่ยเขาเขียนว่าเสาเอ็นเห็นไหมครับ แล้วก็ทับหลังคสลนะครับ มันก็จะช่วยให้รับน้ำหนักของตู้แขวนแล้วก็ของที่เราจะใส่ในครัวนะครับ พวกเครื่องปรุงจานช้อนอะไรอย่างเงี้ยอัดเข้าไปได้เต็มเลยนะครับ ถ้ามีเสาเอ็นมีทับหลังแบบนี้นะครับ ก็สามารถรับน้ำหนักได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะใส่เต็มแค่ไหนก็ไม่ร้าวแน่นอน ตอบให้เลยนะครับ ชัวร์แน่นอน แต่ว่าต้องบอกช่างด้วยนะครับว่าต้องมีทับหลังแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวเสาเอ็นแบบนี้นะครับ นี่ตัวทับหลังก็จะอยู่คาดกลางนะครับ แล้วก็เสาเอ็นก็จะตั้งอยู่ทุกระยะก็ประมาณ 3 เมตร ก็ประมาณนี้ครับสำหรับงานต่อเติมทุกๆ 3 เมตร 4 เมตรก็ยังได้นะครับ แล้วก็เสริมเหล็กเข้าไปหน่อยแค่นั้นเองง่ายๆ